ครับ
ไอ้เจ้า
อ้าว
อุ้ยตายแล้วแม่มึง
โวกเวกโวยวายรำคาญเนี่ยออกจากคณะผมไปเลย
แหมมึงเนี่ย
ครับคุณหญิงเรียกผมทำไมเนี่ย
เล่นด้วยแล้วขึ้นหน้านะ
ล้อเล่นเรียกทำไมเนี่ย
โจเอ๋ย
จ๋า
ก็จะไม่ให้เรียกเองยังไงล่ะลูก
ครับทำไมครับ
ก็ในบ้านเนี่ยมันเงียบเหงา ฮะตาเล็กตาใหญ่ก็ยังเล็กอยู่แล้วดูสิ เจ้าคุณพี่นะก็ไปราชการเนี่ยหายเงียบไปเลย
ครับแล้วเป็นไงอ่ะ
มันต้องเหงาอ่ะ
มันเหงา
มันเหงามันไม่พอบางทีมันก็ หงุดหงิดนะ
ก็มันเหงากับผมก็อยู่ทั้งคนนะผมจะพอจะช่วยอะไรได้บ้างแล้วเนี่ยครับ อ้าว
มึงจะช่วยอะไรกูได้ล่ะจ๊ะ
ก็ช่วยเป็นเพื่อนคุยให้คุณหญิงเนี่ย
และแล้วพญาราชมนเทียน
ก็ถึงได้เรียกนี่ไงล่ะ
ก็พาเนิ่นกับเจ้าจ๊ะครับเข้ามาถึงบ้านครับ
เมื่อไหร่จะกลับก็ไม่รู้
ไปทำงานราชการเดี๋ยวก็มา
มานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน คุณหญิงจ๋าคุณหญิง
ว้า
กลับมาแล้วคุณพี่กลับมาแล้ว
ย มาแล้วมาแล้ว
กอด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 นี่คุณหญิง กอดกอดกอดโอ้ยจุ๊บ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 
คุณพระครับคุณพระ
ฮะ
เหนื่อยเนี่ยผมทนได้นะ
ทำไมอ่ะ
แต่เหม็นเนี่ยผมทนไม่ได้จริงๆ
คุณบ้าเปล่า
ไม่
500
ผมมันเหม็นเนี่ย
กูอาบน้ำทุกวัน
ไม่ไหวแล้ว
คุณหญิงนั่งลงแหนั่งก่อนนั่งแหมเป็นไงเป็นไงคิดถึงคุณพี่ไหม
ทำไมจะไม่ถึงนะคะคนที่ไปตั้งนาน
นี่
ก็คิดถึงเป็นธรรมดา
คุณพี่มีภารกิจมันมีศึกสับเชียงแสนมาติดเมืองเราเนี่ยสิ
อุ้ยตายแล้ว
ก็เลยไปขับไล่พวกเฉลยไอ้พวกที่ศัตรูมาตีเมืองเราแต่ว่าพี่นี่มีชัยชนะกลับมา
โอ้ยคุณพี่เก่งอยู่แล้วล่ะค่ะ
กวาดต้อนเฉลยมามากมายเลย แล้วมันไปเจอเด็กอยู่คนหนึ่งนะสิพ่อแม่เขาตายหมด
อุ้ยตายน่าสงสาร
เขาไม่มีที่ไป
โอ้ย
คุณพี่ก็คิดว่า มันก็น่าสงสารเนาะอีกอย่างหนึ่ง
ก็น่าสงสารค่ะ
คนใช้บ้านเรามันแบ่งทำงานกันจน จะครบหมดแล้วมันเหนื่อยกันแล้วอ่ะ
เอ้ยผมเนี่ยคนเดียวเนี่ย
ก็ อ่ะไอ้โจ๊ะมึงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยครับ
อยากแบ่งเบาภาระก็เลยรับมาอยู่บ้านเราด้วย
คุณพี่จะไม่ปรึกษาบ้างเลยหรือคะนี่พามาเลยเหรอ
เอาคุณหญิงเป็นอะไรแล้ว
มันจะรวบรัดเกินไปหรือเปล่าเจ้าคะ
เขาเดือดร้อนนะโลกคนอยู่กับโลกหญ้านะ
ไอ้โจ๊ะมึงไม่ไหวใช่ไหม
ผมคนเดียวผมก็เหนื่อยครับคุณหญิง
เห็นแก่ไอ้